อืม ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะเจ้าวันนี้จะมากินตำเส้นเล็กนะครับผมเป็นหนึ่งในเมนูที่คนขอมาเยอะมากที่สุดเลยนะครับผมตำเส้นเล็กหมูยอไส้กรอกกุ้งสดและหมูกรอบกรอบกรอบกรุบกรุบกรุบนะครับผมมีเพื่อนหลายคนถามนะครับผมว่าเอ๊ะโดมเป็นคนแบบทานเยอะมากนะครับผมและมีวิธีการดูแลร่างกายยังไงนะครับผมวันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับนะครับนี่คือเคล็ดลับของโดมนะครับผมในการปรับสมดุลร่างกายและระบบย่อยอาหารนะครับผมโดมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมนี่คือ Lab Biome Probiotic นะครับผมซึ่งเป็นรสฮันนี่โยเกิร์ตนะครับผมตัวนี้เขาจะมีจุลินทรีย์ดีนะครับผมมีจุลินทรีย์ครอบคลุมถึง สิบห้า สายพันธุ์เลยเทียบกับโปรไบโอติกทั่วไปจะมีถึงแค่ สิบ สายพันธุ์เท่านั้นนะครับแต่เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในปริมาณเหมาะสมนะครับผมเรียกว่าจุลินทรีย์มีชีวิตประโยชน์หลักๆของเขาเลยเขาจะช่วยแบบปรับสมดุลร่างกายนะครับผมทำให้ร่างกายเรามีระบบย่อยอาหารที่ดีและเขายังช่วยในเรื่องของสิวกรอบหน้านะครับผมและอาการตกขาวสำหรับผู้หญิงด้วยนะครับข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นซองนะครับผมเราสามารถทานก่อนอาหารได้เลยนะครับผมเราแค่ฉีกซองครับผมแล้วก็กรอกเข้าปากเลยครับ อืม อืม ก็จะเป็นรสฮันนี่โยเกิร์ตนะครับผมรสชาติอร่อย <laughs> เพื่อคนไหนที่สนใจนะครับผมสามารถสั่งทาง Shopee และ Lazada นะครับผมรายละเอียดทุกอย่างโดมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสามารถไปดูในใต้คลิปแล้วก็ไปคลิกลิงก์สั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม Lab Biome Probiotic ครับตำเส้นเล็กนะตำเส้นเล็กที่ดีนะครับผมปลาร้าต้องแน่นถึงเส้นนะจ๊ะ อืม ฉันว่า <laughs> ตามสไตล์นะครับผมขออนุญาตใช้มือนะมันได้ feel กว่านะเพื่อนจ๋า ทำเส้นเล็กคำโตๆเลยครับ อืม อร่อยมาก ฉ่ำไม่ไหว หมูยอ หมูกรอบจ๋า อร่อยมาก ต้องมีน้ำอารมณ์ซ่าๆนะครับ อืม อืมกรอบหมูกรอบก็คือแบบ กรอบ อืม อืม อร่อย หมูกรอบจ้ะ กรอบสะใจเจมาก เอาผักมากวักด้วยอร่อย ไม่ได้กินตามเส้นเล็กหมูกรอบนะคะหมูกรอบเข้าปากก่อน อร่อยมาก โอ้ยกุ้งสดจ้ะ อืมหมูกรอบแซ่บจริงเหรอ อืม สะใจ จะบอกจะกินเยอะก็ไม่หวั่นนะครับผมเพราะโดมมีตัวช่วยนะครับนี่ครับผมตัวนี้โดมแนะนำจริงๆ Lab Biome Probiotic รสฮันนี่โยเกิร์ตนะครับเขาเป็นอาหารเสริมที่เขาจะปรับสมดุลร่างกายเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทำให้เรามีระบบย่อยอาหารที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดสิวลดกรอบสิวนะครับผมทำให้ทำให้ อืม <laughs> ทำให้แบบหน้าตาเราสดใสนะครับผมสิวหายเลย มีประโยชน์ต่อทางเดินระบบอาหารนะครับผมกันแบบอาการท้องไส้แปรปรวนปวดท้องท้องร่วงท้องผูกนะครับสำหรับผู้หญิงเขาก็จะรักษาสมดุลในเพศหญิงลดอาการตกขาวลดอาการคันนะครับผมเป็นฮีโร่ตัวน้อยๆที่ปรับสมดุลในลำไส้ของร่างกายเรานั่นเองนะครับ อืม แซ่บจริงๆนะ <laughs> เป็นคนชอบกินไส้กรอก <laughs> อยู่แล้ว ไปเลยทั้งคำ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ มีความสุขมาก เส้นหมดแล้วเดี๋ยวหมูกรอบเดี๋ยวเอาเก็บไว้กินกับข้าวกับเส้นที่เหลือนะยังมีอยู่ในครัวนะครับผม อืม อร่อยนะ อืม โอ้ยประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อการตำเส้นเล็กกับหมูกรอบอร่อยมาก และที่สำคัญจะกินเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับผมเพราะโดมมีเคล็ดลับนะครับนี่คือแลบไบโอมโปรไบโอติกรสฮันนี่โยเกิร์ตนะครับผมเขาเป็นฮีโร่ตัวน้อยๆ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะครับผมง่ายๆเลยเพื่อนแค่ฉีกซองนะครับผมเทใส่ปากก่อนอาหารนะครับผมเพียงแค่นี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของปรับสมดุลร่างกายนะครับผมระบบย่อยอาหาร และปรับสมดุลลำไส้นะครับผมสำหรับผู้หญิงช่วยในเรื่องของอาการตกขาวและอาการแก้คันด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆสามารถซื้อแลบไบโอมโปรไบโอติกรสฮันนี่โยเกิร์ตได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Lazada และ Shopee นะครับผมง่ายๆเลยรายละเอียดทุกอย่างดมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนเลยนะครับ